สวัสดีครับพี่น้องคือเขาตามเดิมครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักและเคารพครับพี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องกบเมืองศรี Channel ครับ วันนี้เจอเจอกันอยู่ที่เดิมครับ อุบลราชธานีอำเภอม่วงสามสิบครับ มื้อนี้แต่งสุดนี่สิ สิเปลี่ยนพระอ่าสังทองได้ครับพี่น้อง หาป่าเองหลังจากมื้อว่านนี่มื้อว่านนี่บ่ได้ลง ไม่ลงน้ำพระเจ้า มื้อนี้ก็สิได้สิหาไปไป ไปลาบเท่าพี่น้อง หาป่าไปลาบเท่าว่าเอาหลายดอกจัก สี่ห้าโลนี่แหละ <laughs> มี สมุนสมุนกำลัง <laughs> กำลังหิวคู่มาใส่เต็มคู่นี่กับพ่อเนาะ มื้อนี้ อันยังเด้อเถิน ย่างสาดเนี่ย
โอ้ยแม่นเว้ย อุ้ยแบบเพื่อนกูเกิดแล้วเว้ย
เอาปูบักทั่วความติดอันนี้ อันนี้เพื่อนกันครับเซี่ยวกันคือกัน เป็นน้อง
แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะ
น้องเมียอ้าย
บักแตงก็เกิดแล้วเว้ย
อายุเท่ากันครับ เหตุงานน้ำกันมาตั้งแต่อยู่นวนครอยู่น้ำกันมาจะจักปีครับ
สี่มือ
แกมาอยู่บ้าน เมียทีมดิคือมาอยู่บ้าน ฮะ
ทีมเมียทีมเมีย
ทีมเมีย
เออ
โสดได้เนี่ยกับโสดด้วยกันไม่ได้พูดโสดๆนะผมบางสีคือบ่โสดน้ำมูนะวะ <laughs> อันนี้ต้นหยังฮะให้เจ้าเอิ้นต้นกกสะแบง
จ้า
ได้ต้นสะแบงเด้
เอาไป
น้องเก้าน้องเดิมครับ สะเก้า อันสมาชิกเขาคือบ่
อุ้ยนกเจ้านี่มึง
นกเจ้าบินเจ้ยเจิดนี้
เข้านี่อยู่คนละกำไฟ
อยู่คนละจำฟาง เอออะเอาตามสบาย น้องเก้าแล้วครับ เดี๋ยวจะเฝ้าเฝ้ามันได้เดี๋ยวสิวัน บาทเดียวเต็มเต็มเลยนะ
มีฟ้าเงาะป่าบ้าใบ
ล้างแก้วมันนะ คือแน่
โอ้ย
ช่วยกันทำมาหากินได้ไหม เอาพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องครับ ครับหลังจากที่มาหอดเปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับ ใส่เสื้อแขนยาวส่ง ส่งไล่อมอย แห่ให้ใส่แห่
อยู่ในคุก
โอเคพี่น้องไปรับชมครับ
เดี๋ยวหลายขวด แต่ว่าเขาผมบ่กินพวก
อยู่นี่กันนี่
บ่กินไง ผมบ่กินไงของ
เรียนมันถือเด้อ
ว่าเนี่ยเขาเรา
เนี่ยมันสื่อไหนอ่ะ
นี่ละ
ได้สองมา
ฮะ
อยู่แถวนั้นละ
ที่แง่หนึ่งหนุ่มว่า
นั่นไง
แบกใบมาว่าเสียเกีย
ตุ้มตุ้มตีนเอาขึ้นเลย
ผมเบอร์โน่
ไม่ต้องมี
ว่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่
อ๋อเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเบอร์ไว้ไว้ก่อนโทรศัพท์มา เมียมเมียมอะไรอย่าง
โอ้
โทรศัพท์โทรศัพท์มาเดี๋ยวมันไง
ยตายเนี่ย
บอกเลย
ก็อยู่ที่ไหนบอกกูโทรศัพท์อีก
มันบอกเลย
มันตุ่มตายแล้วมันอยู่บักเลิกอยู่
เห็นไหม
พูดอ่ะ ตุ่มตีนเดียว
ตุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยน่ะ
อิหยัง
มันคืออัน
ไป
คือบ่เป็น ไอ้ไอ้เบอร์เบอร์เบอร์เขาเอา
เอาตึงไว้ หมดแล้วไปที่เด็ด
เอาเอาไม่ก็ได้
นี่เด้กันตกลงนี่ดิ
เดี๋ยวผมเออเอาที่ละ
เห็นบ่เบอร์นี้บ่
ฟ้าน้ำ
โอ้ยที่ละ เอาคือบ่โผล่
กันใจกันนะ
เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาเบอร์ไหม เอาไหมเอาไหม เอาบอก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็น
บ่ขอโทษน้ำบ่
แกลงอ่ะ
ปลาแค่เกียดนี่
ลงลึก
แดงเล่นมุดน้ำ
ถ้าคุณหลับปานแกนถ้าคุณหลับ
อ้าวไปเหียบ จะพูดสวนมือมือเจ้า
โอ้
จากสา
ฮะ
กลางไงเนาะประเทศ
เพื่อกันที่
ยาจะ
สามน่ะ
เนี่ย
มือนี้มือสวนบ่มือนี้
บ่พอใจเอามาสิเฮือขึ้นเอาเอาจอบมันมาแน่
ได้ได้ได้ คุณน่าจับจับไหมนะ
เอาจอบมันมาเขาสิเฮือขึ้นให้
บอลอย่าอย่าเพิ่มเอาขึ้นไปอย่าเพิ่มเอาขึ้นไปอย่าไปเชื่อ
เอามา ขันมามันกลางโหดเดี๋ยวเปิดฟังให้
บอบออย่าเพิ่ม อย่าเพิ่มเอาไปอย่าเพิ่มเอาไป
พอสิบ่บายนำว่าซั่น
เดี๋ยว เออ
เขาปรุงใดเท่าน้ำด้วยนั่น
บุ้งหัวกะโหลกกูเด้อ
อย่าซ้ำมือเดียว
มึงผูกขึ้นกันเด้อ
เดี๋ยวมาผูกยัง
เอาที่ดึงขึ้นแล้วตีเดี๋ยวนี้
ห้าวแล้วนี่บ่บ่พอใจ
โอ้ยมาเดี๋ยวนี้มาปูไงอยู่
บ่แล้วบ่พอใจฮื้อขึ้นแล้วนี่
ผมเป็นกับพี่บอกว่า
ห้าขึ้นห้าขึ้น
อย่าเฝ้าดึงเร็วหลาย
พี่บอก ใส่ใส่หน้ากาก
นั่น
แค่อร่อยเลย
นั่น นั่น
เนี่ยปรากฏวานปลากระเดิดปลาสลิดก็คือบ่บ่อยาก
ตายเนี่ยกลัวคน
โอ้ยมันโคตรวานเบิด
ก้อยเลย
ตายเนี่ย
เอาไปก้อยทั้งนั้นมัน
โอ้
กลัวคน
ปวด
ตายกู
ก้อยฟักฟักก้อย
เอาหน้ำมาเอาคู่ว่า
เออ
ใส่หน้ากาก
ปวดเอากูไปฟักก้อนให้กูกินนี่ แต่มันตายกูมีสิเฮ็ด
เอาวุ้นหนีมา
ใส่ ถังไว้รถใส่ก้อย
หมดแดงนี่
โอ้ยบ่เฮ็ดบ่แดงบ้านอันนี้ มันเขาวานห้องกูซื่อๆก็ยังถือบางหลายนึง
หลายหลายมันก็ไป
เอากระปลาตัวหรอ
น่าจะไม่จริงแล้ว
เอาปวดสิจับให้ มึงตายแล้วกูไปขี้ยกล้อของเขาได้หน้าเลยมึงนี่ ทอนห้านน้องสาวสิเปิดด่าให้เบิ่งได้บาดด่าดำดำ
ยกไปดิยกไปดิ
ด่ากับดำมือ
แก้เที่ยงแก้หรอ เมาล่ะ ไปแก้เที่ยงมาช่วยไปก่อนว่าแก้อยู่แต่ว่าว่าไปแก้ว่า
อย่าเฝ้าเลยโถ่
ว่าแก้อยู่มันเก่าแต่ว่าไม่ได้ไปแก้อยู่
เลงป่านตีก่อนเลย
ไปไปแก้มือช่วยไม่ก่อนมันเหลียวมือ
เขาเพิ่มเขาเนี่ยไม่บ่ท่าน้อง
แก้หรอเมา
นั่นนั่นนั่นปลาคอต้นถือแค่บานนี่
เฮ้ย ขึ้นแล้วบ่
มึงบาน
ว่า
ขึ้นแล้วบ่
เห็นล่ะ
นี่แม่สามเที่ยวแล้ว
ถือแค่ถือแค่เงียบขึ้นหัน
อันมันเนี่ยสามสิบก้อนนี่อัดมา ก็ไม่ขวดอ่ะ ปากกาต้อมก็โพดดีปากกาต้อมก็ได้ เออ
มอง เขาปั๊มหมูอยู่ข้านี้
เที่ยงที วันเสาร์นี่บอกวันเสาร์
เริ่มขึ้นไล่แล้วฮะเริ่มขึ้นไล่แล้ว
เอาเอาโย่ให้แน่น่ะ
เป็นบ่
ได้
บ้านนี้มันฮิตบ้าน
มึงซื้ออะไร
เออฟังผมเลย
เดี๋ยวฟังหน่อยนะ
เปิดกับเปิด
เออฟังไหนก็ฟังฟังพูดนะพูดนะพูดนะ
พูดนะพูดนะ
หอดบ่วะ
ที่ว่า
มองจะมื่นมึงว่า
โอ้ยคือวันเหียได้อัน สุดยอดเลยวะ
ฮอดไปเอาวัน
โยนไปหมดเลย
เอาผมว่าให้โยนก็โยนไปโน่นเดียว มันของปลอมเนี่ยอยู่เว่าแหอยู่นี่
ของแท้
เอามาเอาอันนั้นมา
อ๋อ อันอันอันพอบอกว่าไม่ตาจับไปทั้งปีอีกได้ยังไงเจ้าจะห้ากว่าน่ะห้าอยู่ข้าน่ะ
โอ้โห
นั่นนั่น
โอ้ย ออกซ้ำ
ออกซ้ำขาดหัน
ขาดดิ
มึงก็ซอย
บ่ได้ขาด
เพิ่มพี่
โอ้ยยังเปิด
แต่ยังว่าเอาแกไปโปกให้เจ้าบาทเนี่ยอะไรยังว่า
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
ซ้ำกันหรอครับอ่านให้โลกหมู่บ้าน
มันเหลียวมันบอกมันเหลียว แต่ว่าบ่เหลียวแต่ว่า มันเลี้ยว
เอาเปิดลงเปิดลงเฮ็ดเฮ็ดเอาอัน ตัวให้เลยสองคนน่ะ
มีอีกอยู่มีอีกอยู่น่ะ
นี่แหละเนาะตัวมันบอดน่ะเราถือว่าหัน
เออ ลงไปหลินน้ำอยู่บ้าน
มัน
บางไหนก่อนไปไหนก่อน อันผลการ
มันบ่เก่งปานเมื่อคืนนี่บักห้ามันเมื่อแล้ว
เตี้ย
เออ
มาขึ้นลิง
เราเมื่อวันฝากวัดไปพูดเรา
โอ้ยมันได้สางตะเหือไปที่นี่
เออมันมีป่า
โอ้
มันเมื่อแล้วว่ากันมันก็นี่เงินเมื่อคืนนี่
โอ้ ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาอันวานมาเลยประมาณสองชั่วโมงแล้ว เอ่อปักสรุปสรุปผล
เดี๋ยวตัว
นี่ครับ ปลาคอ
ปลาซ้อน
ปลาช่อนเออ
โอ้ยเขาท่า
ปลาช่อน
ย่องแค่นี้จึงว่า
ปลาช่อนปลาช่อนกับพำปลาหมอปลาสลิดเอ้ยไม่ปลาสลิดปลาจี้เดือด
เออ
เออ
ปลากระดี
แต่ว่าหัน ไอ
ยังไอเออไอ
อันอันอันเอียก็เขา เอาปลาเด่นนะพี่ ศึกบ่ทันจบอย่าเพิ่มนับศพทหารเขาจะว่าเดี๋ยวเขาต้องลงต่อไปอีก โดนเติมครับพี่น้องไปเราติดตามชมครับ เราติดตามชมกันอ่า เอียก็อันกำลังทางแห
มันหามันบ่ออกดิ
ฮะ
หามันบ่ออกดิ
เอาบ่
เขาบอกเขาไปฝึกใหม่ดิ
เอ้ย
อยากอายคนดิ โอ้ยไปฝึกใหม่เลยนะ
โอ้เอาพี่น้องเอาหนึ่งสองสาม เอ้ยเครื่องหนึ่งนกเจ้าเครื่องหนึ่งป่าครับพี่น้อง
เอานกกระเต็น
เอาจริง
ไปหน้าไปเอา
เอาเดี๋ยวตั้งกล้องมานี่เด้อ
โอ้ยอยู่บ่ได้
อยู่ยังอยู่บ่ได้
ปลาถือแห
โอเค ไป ตอนนี้แดดร้อนอย่างคัก สรุปแล้วที่มาหาปลานี่ก็คือ ได้พอสมมาพาควรครับ เอาขึ้นไปให้ทางแม่ครัวเจ้า ให้ทางแม่ครัวเจ้าไปเฮ็ดกับข้าวท่า อันนี้เหลืออยู่ตัวหนึ่ง <laughs> เผาเรียบร้อยครับพี่น้อง เหลือตัวหนึ่งเอาขึ้นไปเทิงๆก็เผาหลายตัวอยู่แต่ว่าหั้นกิน กินอยู่อยู่สามมันแล้วครับพี่น้อง กินอยู่อยู่หนองเนาะ กินผู้ละตัวสองตัว แล้วอันนี้ก็จะเอาขึ้นไปเทิงๆบรรยากาศนึกว่าสิหนาวครับ ทางอุบล บรรยากาศร้อน เล่นน้ำก็บัดลงน้ำบัดหนาวอะนะ ลงน้ำบัดหนาว ขึ้นโคกบัดขึ้นโคกบัดร้อนเด้อทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ลาพี่ลาน้องครับ สวัสดีครับผมบ่มีมือ <laughs> สวัสดีครับ